สวัสดีครับผมคนป่านะครับวันนี้จะมาสอน draft ในแมตช์ชิงถ้วย Championship สัปดาห์ที่ 2 กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งในเกมนี้เนี่ยถ้าหยิบลิโป้ขึ้นมานะครับเรียกได้ว่าชนะไปเกือบ 99% เลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูในเกมนี้กันนะครับว่าลิโป้ถูกหยิบมาเล่นใน draft แบบไหนนะครับก็เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมขอแนะนำการเติมเกมรูปแบบใหม่นะครับไม่ต้องให้ ID เกมจะได้ไม่ต้องกลัวโดนแฮ็กนะครับเข้าไปสู่หน้า Setting นะครับเลื่อนลงไปข้างล่างจนสุดนะครับแล้วกดคัดลอกนะครับเราจะได้ Open ID หรือ ID ที่ใช้เติมเกมขึ้นมานะครับจากนั้นเนี่ยก็ทักเพจ 24buym นะครับพิมพ์คำว่า ROV นะครับจากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยนะครับปลอดภัยและคุ้มมากๆเลยนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการซื้อคูปองไป145 บาทนะครับได้มาถึง186 คูปองเลยนะฮะคุ้มมากๆเลยครับส่วนใครที่กำลังมองหาร้านซื้อขาย ID เกม ROV ราคาถูกนะครับแนะนำเพจนี้เลยนะครับแอดมินต้น TP7 มี ID ใหม่ทุกวันราคาเริ่มต้นแค่50 บาทเท่านั้นนะครับดูลิงก์เพจได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคครับก็เข้าสู่เนื้อหาเกมแรกกันเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ draft กันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็รอให้ทางทีมเนี่ยเริ่มที่การแบนช่วงต้นก่อนนะครับก็มีการแบนซาต้าขึ้นมานะครับ เป็นไม่ได้ก็แบนทางเอลสูด้วยนะครับมันค่อนข้างที่จะเดินเกมยากนะ มีคนแบนม้าขึ้นมาครับ แบนไฮยาเตะ แล้วก็แบนทางเพนนะครับ แบนทางเพน ทีนี้ก็ดูก่อนครับว่าอีกทีมเนี่ยเขาหยิบอะไรมาก่อนนะครับก็มีการหยิบเลเตอร์ขึ้นมานะครับ ถ้าเจอเลเตอร์อย่างเงี้ยหยิบเอลสูมาก็ไม่แย่นะ ก็มีการหยิบอิงลิชขึ้นมาแก้นะครับอิงลิชเป็นตัวหนึ่งครับที่แก้ทางเลเตอร์ได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่ามันแค่ skill 2คาไว้เนี่ยเลเตอร์ก็เล่นยากแล้วนะครับ แล้วก็เปิดไวโอขึ้นมาก่อนครับจริงๆเกมนี้ถ้าหยิบเอลสูขึ้นมาจะคุ้มค่ากว่านะ แต่ทีมนู้นก็เลือกที่หยิบทอนขึ้นมานะครับ แต่จะหยิบทอนหรือเปล่าดูกันก่อน ก็หยิบทางเทลขึ้นมานะครับคืออันนี้ก็ อาจจะมองว่ามีเลเตอร์คอยคุ้มกันให้อยู่แล้วก็เลยเลือกที่หยิบเทลขึ้นมานะครับทีนี้ทีมที่เขาต้องการคือทีมที่มี roam นะครับค่อนข้างที่จะถึกๆแล้วก็ช่วยเหลือหรือยืนค้ำ fight ให้ทั้ง mage แล้วก็ carry ได้นะครับ แต่ที่ทีมเราก็มีการหยิบทางแพนด้ามานะครับ คือในตอนนี้ผมมองว่า draft ที่สุดของทั้ง2ทีมนะครับก็จะเป็นซิปนะครับถ้าทีมไหนได้ซิปไปในทีมนั้นนี่ เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ mage ทีมเราชนะทางเลเตอร์แล้วก็ทางเทลไปแล้วนะครับแล้วก็ ตอนนี้ลิงก็จะมาคอยทำหน้าที่ในการก่อกวนทั้ง carry เราแล้วก็ mage เรานะครับเพราะงั้นเนี่ยจะต้องมี roam ที่ดีพอนะครับ สำหรับการช่วยให้ ตัว damage ของแต่ละฝั่งเนี่ยรอดชีวิตได้นะครับซึ่งซิปในเกมนี้เนี่ยจะเหมาะสมกับทั้งคู่มากเลยนะครับแต่ว่าทีมของเราเนี่ย ต้องการซิปน้อยกว่าแต่ว่าทางทีมเขาเนี่ยต้องการซิปมากๆเลยนะครับถ้าหากไม่มีซิปบอกเลยว่าเล่นยากมากๆนะครับ ก็มีการขอให้แบนทางซิปขึ้นมานะครับแล้วก็มีการแบนเอลสูขึ้นมานะซึ่งตอนนี้นะผมก็ไม่รู้ว่าทางนู้นนะเลือกที่จะแบนเอลสูขึ้นมาทำไมนะครับเพราะว่าทาง carry ทีมเราก็เปิดไปแล้วนะ แล้วเกมนี้เนี่ยคือผมอยากที่จะเล่นลิกเตอร์นะครับในตอนแรกนะแต่ก็ต้องแบนซิปก่อนนะ แบนซิปไปก่อนเลยครับ แบนฟอร์เรนด้วยฟอร์เรนก็ต้องแบนครับฟอร์เรนก็ควรจะแบนครับเพราะว่าฟอร์เรนในเกมนี้เนี่ย น่าจะทำให้เราเล่นลำบากพอสมควรเพราะว่าอิงอิดไวโอนะครับก็ไม่ใช่ตัวที่ชอบฟอร์เรนเท่าไหร่ อ้าวแล้วทีนี้ดันไปหยิบทางซิปมาครับก็แย่งเอา roam เฉยเลย <laughs> แต่ดีครับดีครับเกมนี้เนี่ยทีมไหนมีซิปคือดีมากๆครับดีมากๆอยู่แหละนะครับ ก็มีการหยิบมอทอสขึ้นมา roam นะครับแต่มอทอสนี่ก็ไม่รู้หยิบมาทำไมนะครับไม่ค่อยมีประโยชน์กับเกมเท่าไหร่แล้วก็ปิดท้ายด้วยที่แบทแมนนะครับ ถ้าหากน้ำมาแบบนี้นะครับก็จะมีตัวเลือกอยู่2ตัวนะครับก็คือจะเป็นทั้งฝั่งของ อ้อยนะครับอ้อยก็เล่นดีนะครับทาชิก็ได้นะครับทาชิก็เล่นได้ แต่ว่าทาชินี่อาจจะ รับมือกับ damage ยากนิดนึงนะครับเพราะงั้นเนี่ย draft ที่ดีที่สุดนะครับในเกมนี้ก็คือจะเป็นลิโป้นะครับถ้าหยิบลิโป้มาคือชนะเลย <laughs> ชนะไป 99% เลยนะครับใน draft นี้นะ เพราะว่าตอนนี้ลิโป้มันชนะ4ตัวครับชนะไปแล้ว4ตัวคือจะเป็นลิงเทลแบทมอทอสนะครับ4ตัวนี้เนี่ย เอาลิโป้ไม่ลงอยู่แล้วนะครับถ้าหากจะเอาลงได้ก็คือต้องลุมหรือไม่งั้นก็อเลเตอร์จะต้องคอยจับลิโป้ให้นะครับแต่ว่าอเลเตอร์เกมนี้เล่นยากอยู่แล้วเพราะว่าซิปก็ช่วยลิโป้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ทางอิงอินเนี่ยก็สามารถที่จะขัดเลเตอร์ได้นะครับและที่สำคัญเรามีตัวล้วง2ตัวครับอเลเตอร์เนี่ยยืนลำบากอยู่แล้วต่อให้จับลิโป้ได้ก็มีทั้งซิปคอยรับแล้วก็มีแพนด้า คอยเข้าโจมตีทีนึงเพราะงั้น draft เกมนี้คือ draft เราได้เปรียบสุดๆนะครับเล่นยังไงก็แพ้ยากมากนะครับถ้าหากไม่พลาดจริงๆ นะครับเกมนี้ก็ชนะไปแล้วครับถือว่าเป็น perfect draft เลย นะครับ เกมนี้เนี่ยจริงๆจะเล่นวันเดอร์ก็ได้นะครับวันเดอร์ป่าก็ได้นะครับแต่ว่าวันเดอร์เนี่ยมีระยะโจมตีที่สั้นกว่าทางลิโป้เยอะเพราะลิโป้เนี่ยมันกระโดดไกลมากนะครับมันสามารถไล่ตัวขาตายได้ค่อนข้างง่าย เพราะงั้นก็ หยิบลิโป้มาก็ถือว่าเป็น draft ที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ ถ้าหากเราเล่น roam ตอนแรกที่ผมจะหยิบทางฝั่งของลิกเตอร์ขึ้นมาใช่ไหมครับคือลิกเตอร์เนี่ยเป็นตัวนึงที่รับมือกับทางลิกเตอร์ได้ดีนะ ถ้าหากลิกเตอร์เนี่ยกด ulti แล้วก็เข้าไปเสียบทางเลเตอร์เนี่ยเลเตอร์ก็จับไม่ได้นะครับจับจะหลุดเพราะว่ามันจะติดใบ นะครับ แล้วก็สามารถใช้ก่อกวนเทลได้ดีครับ ถ้าหากหยิบลิเตอร์มาก็คือจะเน้นที่ก่อกวน2ตัวนี้นะครับ แต่ว่าสุดท้ายได้เล่นป่าก็เรียบร้อยนะครับ ในเกมนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้พากมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ <laughs> งานหนักมากนะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะอยู่ในระดับที่น่าจะพอรับได้นะครับ ก็จะเน้นที่การวิเคราะห์เกมเป็นหลักแล้วกันนะครับ
The best warrior between heaven
เล่นลิโป้ก็พยายามเลี้ยง stack ด้วยนะครับ แต่ว่าในช่วงต้นเกมอาจจะเลี้ยงยากนิดนึงนะ เพราะว่า cooldown มันยังเยอะอยู่ครับ โอ้ ทาง ซิปครับไปปิดทางลิงก์ได้ครับ เยี่ยมเลยครับ
Is there anyone out there who can give me a challenge?
ค่อยๆฟาร์มไปนะครับ เพราะเกมนี้เราได้เปรียบอยู่แล้ว แต่ว่า ถ้ามีจังหวะก็ต้องบวกนะครับ เพราะว่าทีมเราได้เปรียบช่วงต้นเกมหนักๆเลยนะครับ late game ก็อาจจะมีการพลิกได้บ้างนะครับ แต่ว่าถ้าหากเราเล่น snowball ได้ เกมนี้ก็จะ เล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะครับ เล่นป่าก็พยายามถักคลิปเล่นบ่อยๆนะ เดี๋ยวมาดักตรงนี้นิดนึงนะครับ มีอิงนิดคอยตามมาด้วย อิงนิดในเกมนี้ก็จะเลือกเป็นเซตที่คนชอบเล่นกันนะครับ ก็จะเป็นทางเซตอาโกนี่แล้วก็ เป็นเซต slow นะครับ เพราะว่าทีมเขาเนี่ยมีทั้งลิงนะครับ แล้วก็มีแบทแมนนะ การที่ mage อึดขึ้นมานิดนึงเนี่ยจะเป็นผลดีกว่านะครับ เพราะว่าซิปใจอมทันด้วย ก็ได้ทางมังกรไปนะครับ เล่นป่าก็พยายามเก็บ object เยอะๆด้วยนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ ไม่ค่อยตีมังกร ไม่ค่อยตี Dark Slayer เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในช่วงของการตีพวกนี้เนี่ย พวก carry mage นะครับ ก็ต้องมาช่วยป่า ทำ object ด้วยนะ เพราะผมเห็นหลายๆคนนะครับ ชอบให้ป่าไปตีคนเดียวนะครับ แล้วมันตีช้า ต้องช่วยๆกันตีนะครับ จะไวกว่าเยอะเลย ลิโป้นี่ฟาร์มไวมากเลยนะครับ มันเป็นตัวที่ฟาร์มได้เรื่อยๆอะ <laughs> แล้วมันทำให้ timing ในเรื่องของการหาเงินอ่ะมันค่อนข้างที่จะไวนะครับ เดี๋ยวตรงนี้รอ buff แดงนิดนึงครับ รอ buff แดงเกิดนิดนึง ลิโป้ ต้องการ buff แดงมากๆนะครับ ถ้ามี buff แดงแล้วมันจะเก่ง เพราะงั้นจากข้อมูลตรงนี้นะครับ ถ้าหากเจอลิโป้เป็นไปได้ก็ป่วน buff แดงเขาเยอะๆนะครับ แล้วมันจะทำให้ความเก่งของลิโป้ลดลงพอสมควรเลยนะครับ ลิโป้ที่มี buff แดงเนี่ยคือมันเล่นค่อนข้างยากนะ แล้วก็แบทแมนนะครับ หายไปจากเลนกลางนะ น่าจะดักอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ก่อนเจอแบทแมนตรงนี้ครับ ไล่เลยครับผม แบทแมนพยายามจะหนีครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ ไม่รอดครับ ต้นเกมอิงนิดนี่ damage แรงเอาเรื่องเลยนะครับ แป๊บๆนี่ skill หายนะ รอถ่ายคลิปกลางนิดนึงนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะไปต่อทางบูนะ เอเลเตอร์จับมาตรงนี้ครับ แต่ว่าโอ้โห stun สวยเหลือเกินครับเอเลเตอร์ เดี๋ยวมาฟาร์มต่อเลยนะครับ รักษา timing การฟาร์มไว้ดีๆนะ ตอนนี้ได้จากเกาะเล็กขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ ulti เลยนะ
Is there anyone out there
คิขึ้น 1,000 แล้วนะครับ พยายามแท็กคลิปตลอดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเอา dark แล้วค่อยมาเก็บทางเลสนะครับ เพราะว่าทีมเขาไปออตรงกลางนะ มีทั้งเลสเตอร์แล้วก็แบทแมนอยู่ตรงกลางนะครับ เพราะงั้นตรงนี้เนี่ยมาเอา dark จะคุ้มค่ากว่า แต่ทางทีมก็พยายามที่จะป้อมนะครับ แล้วก็ได้ป้อมไปครับเยี่ยมเลยครับ ถ่ายคลิปกลางก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บเลยนะ มีปะทะป่าปลายตรงกลางครับ แต่ยังเล่นไม่ได้ครับ แล้วเจอแบทแมนตรงนี้ครับ ตรงนี้ต้องเล่นนะ และโดดเข้าไปครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาฟาร์ม buff แดงต่อนะครับ ตอนนี้เดนล่าคีกำลังเข้านะครับ แต่ว่าตรงกลางคนเยอะครับ เดี๋ยวรอไปดักตรงกลางก่อนทำเกมไปก่อนครับ มาถ่ายคลิปกลางแทน ตอนนี้ได้ลองกินดุนแล้วนะครับ ก็จะทำให้ลิโป้เนี่ยมี cooldown เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ มี damage ที่สูงขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะขึ้น Omni Arm ขึ้นมาต่อเลยนะครับ เน้นที่การสร้าง damage ไปเลย เพราะว่าตอนนี้ทีมเรานี่ ไม่ต้องกลัว damage ทีมเขามาก damage ทีมเขานี่เหมือนจะแรงนะ แต่ว่าช่วงต้นเกมตัวหายตัว damage ไม่ค่อยเยอะครับ damage จะค่อนข้างเบา เพราะงั้นเราใช้ความอึด pure ๆของทางลิโป้เนี่ยสู้ได้นะครับ โดดใส่ครับตรงนี้ ซิปไปเลยครับ ซิปไปเลยครับ ลุยเลยครับ นั่นแหละครับ เยี่ยมเลยครับ ปิดทางเทลไปได้ครับ แล้วต่อทางมอทอสครับ ซิปอย่าเพิ่งไปครับ ยังเล่นได้ต่อครับ แล้วก็มีเลตเตอร์มาตรงนี้ครับ ลุยต่อได้ครับ อีก7วิครับเมียนตีครับ รอนิดนึงครับ ค่อยๆดันต่อเลยครับ เสียฟิกไปแล้วครับ แล้วโดดเข้าใส่เลยครับ เรามีลูกแก้วนะ กดแช่เข้ามาครับ แล้วก็เรียบร้อยครับเลตเตอร์ครับ ทางซิปนี่ตอนแรก 2.2 ใจนะซิปอะ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเรากลับเลยนะครับไม่เล่นต่อนะเดี๋ยวกลับนะครับ ไม่ต้องเสี่ยงเกินไปนะครับเพราะว่า เดี๋ยวโดน shutdown มันจะยุ่งเอา คือเรา kill ได้เยอะเราก็ ลดความซ่าลงมาหน่อยนะครับมันจะกดดันเกมได้ดีขึ้น บางคนก็อาจจะเลือกที่จะดันเลนบนต่อนะครับแต่ว่าไม่ควรดันต่อดันต่อก็เสียเวลาเพราะว่า ป้อมน่าจะไม่ได้นะครับน่าจะไม่ได้ป้อมเพราะว่า carry ไม่อยู่ด้วยการที่จะไปเอา ป้อมในสุดโดยไม่มี carry เนี่ยบอกเลยว่ามันยากนะครับในตอนที่เรา เพิ่งผ่านไป7 นาทีนะครับ ก็เลยเลือกที่จะกลับมาฟาร์มดีกว่า เดี๋ยวไปต่อทาง blue นะครับ จะฟาร์มค่อนข้าง smooth เลยนะครับแล้วก็มีการเลี้ยง stack ที่ค่อนข้างดีด้วย เล่นลิโป้ก็พยายามที่จะ จ่าย skill อยู่ตลอดเวลานะครับแล้วมันจะทำให้ลิโป้ตีไวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งจะทำให้ ฟาร์มดีขึ้นด้วยนะครับ ต่อเลนบนต่อครับแล้วเจอลิงครับ ลิงหายตัวไปแล้วนะครับ โดดใส่เลยครับ ยังไงดีครับลิง <laughs> ไม่รอดครับ เล่นง่ายเลยนะครับเนี่ยสู้กับเขาสู้ไม่ได้เลยนะครับแบบยับเยินเลยนะ เจอหน้าคือตายอย่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บ ขวานฟาร์มนะครับเพื่อให้มันอึดขึ้นนะครับตอนนี้นี่น่าจะต้องการอึดขึ้นมาหน่อยนะครับและโดดใส่เทลเลยครับเรียบร้อยครับ ตอนนี้คลิปเข้าตรงกลางนะครับ โดดใส่ทางเลตเตอร์ครับเรียบร้อยครับหยุดไม่อยู่ครับเลตเตอร์นี่ก็ ถ้าเกมมันเสียมันเล่นยากนะเลตเตอร์ยิ่งเสียต้นเกมมันเล่นยากมากๆนะครับ ตอนนี้นี่เราคุมป่าทีมเขาได้แบบอย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับ ทีมเขาจะไม่มีสิทธิ์ได้ buff แม้แต่ตัวเดียวนะครับ โดนคุมหมดแล้วครับเดี๋ยวเราจะออกเป็นล็อกชิลขึ้นมาต่อนะเพราะว่าเรามีโอกาสที่โดนเลตเตอร์จับได้นะครับการที่มีล็อกชิลเนี่ย มันทำให้เรากด ulti สวนในตอนหลังได้นะครับแล้วก็สามารถดูดเลือดคืนได้ก็จะ fight ต่อเนื่องได้นะครับ ได้ทางบ้ามังกรไปครับ รีบมาต่อตรงกลางเลยครับ เห็น stack 10ไหมครับตรงนั้นนะให้เราพยายามเลี้ยง stack ไว้ดีๆนะครับ stack ตรงนี้จะเกิดขึ้นทุกครั้งที่ทางลิโป้ใช้ skill นะครับถ้าหากลิโป้หยุดใช้ skill เนี่ยก็ stack ก็จะถูก reset นะครับ อย่างนี้ครับก็ค่อยๆเก็บ skill ไว้นะครับตรงนี้ก็ต้องปล่อย2ทิ้งนะครับเพื่อที่เลี้ยง stack ต่อนะ จะสังเกตว่าในเกมนี้เนี่ย ผมเลี้ยง stack ของทางลิโป้ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับ มีการปะทะกันครับเนี่ยสู้ไม่ได้ครับแล้วก็เดี๋ยวเอา แท้งก่อนครับเขาจะได้ไม่มีตัวยืน <laughs> <laughs> จริงๆตอนนี้หันกลับไปเอาเทลก็ได้นะครับ แล้วก็ให้แพนด้าไล่กับทางมอทอสไปนะครับ แต่นี่เทลไปไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวลองไล่หาดูก่อน เทลไปแอบพุ่มไหนก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โหหนีไวเหลือเกินครับ เทลไม่น่าจะไวขนาดนั้นนะ เอาจริง ไม่รู้ไปไหนนะครับ ไวมากๆเลย
No one can stand against me.
เจอกับลิงเลตเตอร์แล้วก็เทลตรงกลางครับ เดี๋ยวเรามาเล่นทางเลนล่างแทนนะครับ เอาป้อมเลย เพราะว่าเขาจะต้องโยกเลนมาครับ และเจอทางเลตเตอร์ครับ โดดใส่ครับตรงนี้ แต่เดี๋ยวเอาป้อมก่อนนะครับ โอ้โห เรามาเพียบเลยครับ กัดฟันสู้เลยครับตรงนี้ โอ้ ล็อกชิลมาไม่ทันครับ ถ้าล็อกชิลมาเนี่ยน่าจะปิดทางเทลต่อได้ด้วยนะ ก็ได้เป็น double kill ไว้ครับ ซิปนี่ห้าวเหลือเกิน <laughs> เอะอาจจะกิ้งเข้าหาเขาคนเดียวนะ ไม่ดูทีมเลยนะ การที่เราโดน shutdown ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้การเงินเขาฟื้นเลยนะครับ ตอนนี้ก็กลายว่าลิงมีเงินถึง 7,000 เลยนะครับ ในเกม ROV ใน patch นี้เนี่ยคือถ้าหากตัวไหนที่มันฆ่าได้เยอะนะครับ อย่างเช่นฆ่าได้9ตัวเงี้ย ถ้าโดน shutdown ไปทีเนี่ย โอ้โห เงินนี้เด้งกลับคืนมาเป็นพันเลยนะครับ เยอะมากเลยนะ เพราะงั้นเป็นไปได้ก็พยายามอย่าให้โดน shutdown นะครับ เพราะว่ามันเกมพลิกมาเยอะแหละสำหรับการที่ทำเป็นเล่นนะครับ มันไม่เหมือน patch ก่อนๆ patch ก่อนนี่เล่นป่าแล้วแบบว่า วิ่งไปแบบสักประมาณ5 kill 6 kill แล้วไปตายก็ได้ แต่ patch หลังๆนี่ไม่ใช่ครับ ถ้าหาก ทำเกมนำได้แล้วไปพลาดทีเนี่ย โอ้โห เจ็บหนักเลย พลิกเกมมาเยอะแล้วนะครับ คือห้ามเหลิงอะเหมือนจะ มันมีการเล่นซีเรียสขึ้นอะ ตอนนี้ทางลิงตายครับ ตัวที่รวยที่สุดของทีมเขาตายไปแล้วครับ โห แล้วซิปอมเมดเข้าไปลุยกลางดงเนี่ยนะ เรี <laughs> ยบร้อยครับไปทาง แบทแมนไปได้ครับ อ่ะลุยต่อครับ ดันเข้าป้อมเลยครับ พยายามให้เลตเตอร์มาเคลียร์ creep ได้ครับ ก็เลยลุยต่อไปเลย โดดใส่เทลครับ จะต่อเลตเตอร์ครับ แต่หมด skill แล้วครับ เพราะว่าเราไม่มี buff ฟ้าด้วย โยกมาดันเลนบนแทนนะครับ เดี๋ยวน่าจะปิดแล้วครับ จบเกมตรงนี้แล้วครับ โอเคครับ เกมนี้ก็ยับเยินครับ ทีมอีกทีมหนึ่งสู้ไม่ได้เลยครับ ผลจากการ draft ครับ มีก่อเกิดครับ ไม่ต้องกลัวครับ โอเค ปิดไปทั้งหมด 13 kill ครับเกมนี้ แชมเปี้ยนชิพเกมแรกครับ จบไปอย่างสวยงามครับ ไม่มีแรงกดดันอะไรเลยนะครับ <laughs> ถ้า draft ไม่ดีเล่นยากครับ draft นี้ดีจัดๆเลยครับยังไงก็ชนะครับเพราะงั้นใส่ใจกับเรื่องของการ draft ด้วยนะครับอ่ะมาต่อที่เกมที่2นะครับ ในตอนนี้เนี่ยทางบอมงานค่อนข้างเยอะนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวบอมขอค่อยๆทยอยตัดลงแล้วกันนะครับเป็นวันละเกมแล้วกันนะครับก็โอเคครับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาต่อเกมที่2ในวันพรุ่งนี้นะครับผมเดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ
Wow!